ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม แต่เรื่องไวยากรณ์นี่กระผมสอนให้อย่างละเอียดแน่นอนนะครับ ลองติดตามชมดูนะครับผม วันนี้มาเรียนเรื่อง money and teenagers นะครับ money ก็คือเงินนะครับ teenagers นะครับ ก็คือวัยรุ่นนั่นเอง วัยทีนนั่นเองนะครับ ระหว่าง สิบสาม ปีถึง สิบเก้า ปีที่ลงท้ายด้วยคำว่า teen นะครับ ในภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็นวัยทีน ข้อ A นะครับเขาบอกว่า look at the the pie chart ก็คือให้ดูชาร์ตที่เป็นรูปวงกลมนะครับนะ รูปทรงกลมนะครับ What different things do teen save for? สิ่งที่วัยรุ่นนะครับได้ประหยัดเงินนะครับเขาประหยัดเงินไว้ในวิธีต่างๆกันเพื่อที่จะนำไปทำอะไรนะครับ Use the phrases to make sentence โดยการใช้วลีต่อไปนี้เพื่อนำไปทำเป็นประโยคนะครับนะ นั่นก็คือวลีคำว่า most คำว่า the major majority of นะครับคำว่า some คำว่า a few คำว่า very few นะครับนำไปแต่งประโยคโดยที่ในหนังสือเขาแต่งประโยคมาให้ว่านะครับ most teens save their money to pay for university expense or buy a car or motorcycle แปลว่านะครับวัยรุ่นส่วนมากจะประหยัดเงินของพวกเขาเอาไว้เพื่อไปจ่ายค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยและเพื่อซื้อรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทาง TikTok ก็ลองฟังสำเนียงดูนะครับนะกระผมสำเนียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะได้สำนวนภาษา และกระผมก็จะบอกหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชมโดยที่เห็นแพลตฟอร์มที่ผมกำลังนำเสนอนี้นะครับนะซึ่งสามารถเห็นตัวหนังสือเห็นประโยคได้ด้วยนะครับ <coughs> ขออนุญาตทำแถบตรงนี้ให้หายไปก่อนนะครับนะ แถบตรงนี้ยังไม่ได้ ลบลงไป มันก็จะเห็นติดอยู่ด้วย โอเคครับผมหายไปแล้วครับผมมาเรียนกันต่อครับ What teen save for นะครับก็คือนักเรียนได้ประหยัดเงินนะครับ ได้เก็บหอมออมริบเงินเพื่อไปซื้ออะไรนั่นเอง ใน pie chart หรือว่าในชาร์ตทรงกลมนี้นะครับก็คือจำนวน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับนำไปซื้อ mobile phone นะครับโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์แคมรานะครับกล้องถ่ายรูป video camera ก็กล้องวิดีโอเป็นต้นนะครับ ส่วนจำนวน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็นำไปซื้อนะครับนะเครื่องเล่นซีดีนะครับ cosmetics นะครับเครื่องสำอาง books หนังสือนะครับ clothes เสื้อผ้านะครับ shoes รองเท้า et cetera เป็นต้น ส่วนจำนวน เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั้นนะครับ เก็บเงินไว้ for an emergency นะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ไว้ใช้ยามกรณีฉุกเฉิน ส่วนอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ others หรือว่า none none ในที่นี้คือไม่ได้เก็บเงินเลย และ others ก็คือนำไปซื้ออย่างอื่น ส่วนจำนวนเยอะที่สุดนะครับ the majority นะครับนะ ก็คือ university นะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายในมหาวิทยาลัยหรือว่า car เพื่อซื้อรถยนต์นะครับ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์จำนวน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทีนี้มาดูคำศัพท์กันนะครับคำว่า average นะครับ แปลว่าเฉลี่ยคำว่า engineering แปลว่าวิศวกรรมนะครับคำว่า contribute towards bills ก็คือมีส่วนร่วมนะครับในการช่วยออกเงินให้กับค่าใช้จ่ายต่างๆ latest นะครับล่าสุด save up นะครับเก็บเงินไว้ประหยัดเงินไว้ economics นะครับเศรษฐเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจนะครับ hall of residence นะครับก็คือหอพักห้องโถงสำหรับเป็นที่พัก loan นะครับแปลว่าสินเชื่อหรือแปลว่าเงินกู้ cover expense นะครับก็คือมีเงินพอที่จะใช้จ่ายได้นะครับ concentrate on นะครับแปลว่ามีสมาธิกับ cut down นะครับลดลงมาหรือว่าตัดออกนะครับ emergency แปลว่าฉุกเฉินนะครับก็อาจจะซ้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ hall of residence นะครับหอพัก concentrate on นะครับมีสมาธิ loan นะครับการกู้การยืม emergency นะครับกรณีฉุกเฉิน cut down นะครับลดหรือตัด cover expense นะครับเป็น P H R ก็คือเป็นอ่า phrases นะครับเป็นวลีนะครับ contribute towards bills นะครับเป็นวลีเหมือนกันช่วยออกเงินสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับนะทีนี้เรามาดูในเนื้อเรื่องกันนะครับ เมื่อรู้คำศัพท์แล้วในเนื้อเรื่องคือ money matters matter แปลว่าเนื้อหาสาระนะครับ money matters แปลว่าเงินนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก เงินเป็นสิ่งสำคัญอย่างไรครับ How does the average teen manage their money นะครับ their money? How does the average teen manage their money? โดยถัวเฉลี่ยแล้วนะครับ วัยรุ่นจะจัดการกับพวกกับเงินของพวกเขานั้นอย่างไรนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น Meet David and Kathy who tell us about what they do with their money. เรามาพบกับเดวิดแล้วก็แคทตี้กันนะครับ ผู้ซึ่งได้บอกพวกเราหรือให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ เกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาปฏิบัติหรือกระทำต่อเงินของของเขา ปฏิบัติหรือกระทำต่อเงินของพวกเขาคือเขาเก็บเงินเพื่อไว้ซื้ออะไรหรือเขาได้เงินมาแล้วนำไปจับจ่ายค่าอะไรบ้างนั่นเองนะครับ มาเจอกับสองคนนี้ได้เลย คนแรกนะครับเดวิดแมคอินทอชนะครับ David McIntosh live at home with his parents and younger brother. เดวิดแมคอินทอชอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ และก็น้องชายนะครับนะ younger brother ก็คือน้องชาย ถ้า brother เฉยๆ พี่ชายน้องชาย ถ้า older brother ก็คือพี่ชาย He is studying engineering at university นะครับ เขากำลังเรียนวิศวกรรมที่มหาวิทยาลัย and he has a part-time job แล้วเขาก็ไปทำงาน part time นะครับทำงานนอกเวลาหรือทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ หรือทำงานหลังจากที่เลิกเรียนแล้วนะครับ How much money do they uh, do you get a week? เป็นคำถามถามเดวิดนะครับว่า แต่ละอาทิตย์นั้นคุณได้เงินมาเท่าไหร่ เดวิดก็ให้คำตอบว่า I work three nights a week. ฉันทำงานอาทิตย์ละสามวันสามคืนนะครับทำงานกลางคืน And Sundays in my local delicatessen นะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์นะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งทำสามคืน แล้วก็จะทำวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ในร้านขายของสำเร็จรูปนะครับนะ delicatessen delicatessen นะครับ ขายอาหารสำเร็จรูป I make about forty pounds a week. ฉันได้เงินมานะครับ อาทิตย์ละ หกสิบ ปอนด์คำถามที่สองนะครับ ถามว่า What do you do with your money? What do you do with your money? แปลว่าคุณทำอย่างไรกับเงินของคุณ ก็คือนำเงินของคุณไปใช้จ่ายค่าอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ความหมาย เดวิดบอกว่า I don't spend much of money I make. ดีนะครับนะประโยคนี้ แปลว่าฉันไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับ เท่าที่เงินที่ที่ที่ได้มานะครับนะ เงินที่ได้มานั้นฉันใช้ไม่เยอะนะครับ ฟังประโยคแรกก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นคนที่ประหยัดเงิน I don't really have time to go out. I don't really have time to go out. แปลว่าฉันไม่มีเวลาเลยจริงๆนะครับ ที่จะต้องออกไปข้างนอกเพื่อจ่ายเงินนะครับนะ At the weekend I usually play football and basketball with my friends. โดยปกติแล้วนะครับ ฉันมักจะไปเล่นบาสเกตบอลและก็ฟุตบอลกับเพื่อนๆนะครับนะไม่ค่อยมีเวลาไปใช้เงิน Which doesn't cost anything ก็แปลเหมือนที่คุณครูแปลเมื่อกี้นะ ปกติแล้วก็ไม่ต้องใช้จ่ายเงินค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปเล่นบาสเกตบอลกับฟุตบอล And we go to the cinema maybe once a month. แต่นะครับบางทีก็เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ไปดูหนังเนี่ยจะต้องใช้เงินบ้างนิดหน่อย I only buy clothes when I really need them. ฉันจะซื้อเสื้อผ้าก็ต่อเมื่อฉันต้องการจริงๆนะครับคำว่าต้องการจริงๆก็คืออาจจะชอบถูกใจขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็เสื้อผ้าเก่าแล้วขาดแล้วนะครับ จึงจะซื้อ And I use my parent home's computer. และเวลากลับบ้านนะครับ ฉันก็จะใช้ พี ซี นะครับคอมพิวเตอร์ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่นะครับนะ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อเครื่องใหม่ ฉันประหยัดเงินนะครับ I give my parents ten pounds a week to contribute to towards bills and food. แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เขาได้ให้เงินแก่คุณพ่อคุณแม่นะครับ อาทิตย์ละ สิบ ดอลนะครับเขาหามาได้อาทิตย์ละ หกสิบ ดอลอ่าหกสิบ ปอนด์นะครับ ก็ให้พ่อแม่อีกอาทิตย์ละ สิบ ปอนด์นะครับ เพื่อไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับนะ Toward bills and food นะครับ ค่าอาหารด้วยนะครับนะ ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร I don't care about having the latest mobile phone. แหมเด็กคนนี้เก่งมากนะครับนะ ฉันไม่แคร์ไม่สนใจเลยนะครับ ในการที่โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆออกมานะครับนะ Or a new digital camera หรือกล้องถ่ายรูปดิจิตอลรุ่นใหม่ๆออกมา ฉันไม่สนใจนะครับ Because I am saving up to buy a car. เพราะอะไรครับ เพราะอยากจะเก็บเงินไว้ซื้อรถยนต์มากกว่า นี่นะครับนะสำหรับเดวิดแม็กอินทอชคุณครูให้ดูคำแปลอีกทีหนึ่งนะครับนะสำหรับลูกๆนักเรียนที่ยังแปลไม่เก่งนะครับ ปกติบางคอลัมน์นะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นม .หก คุณครูไม่ได้แปลให้นะครับนะแต่ตรงนี้ได้แปลไว้ให้ก็ขึ้นคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ไปดูแคทที่กันนะครับนะแคทที่แจ็กสันนะครับนะแคทที่แจ็กสัน is an only child. แคทที่แจ็กสันนะครับเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ She is at university studying economics and live in hall of residence. หล่อนได้เรียนคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยและก็อาศัยอยู่ที่หอพักนะครับ How much money do you get a week? คำถามแรกนะครับก็ถามเหมือนเดิมนะครับ กับที่ถามเดวิดบอกว่าคุณได้เงินมาอาทิตย์ละเท่าไหร่ แคทตี้บอกว่า I don't have a part-time job ฉันไม่ได้ไปทำงาน part time เหมือนกับเดวิด I get a loan of about twelve thousand pounds a year instead. แต่ฉันได้ใช้จ่ายเงินเพราะฉันไปกู้มานะครับนะ ปีละ หมื่นสองพัน ปอนด์ which cover my expense ซึ่งครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของข้าพเจ้าก็คือเอาเงิน หมื่นสองพัน ปอนด์นี่แหละนะครับ มาใช้จ่ายต่อปี So I can concentrate on my studies. ดังนั้นฉันจึงมีสมาธิกับการเรียนนะครับ เพราะอย่างไรเสียก็ได้กู้เงินมาแล้วนะครับนะไม่จำเป็นต้องไปหาเงิน คำถามที่สองนะครับก็ถามเหมือนกับที่ถามเดวิดว่า what do you do with your money? แล้วคุณจัดการอย่างไรหรือคุณทำอย่างไรกับเงินของคุณ ก็คือนำเงินไปใช้จ่ายค่าอะไรบ้าง เคที่บอกว่า well คือเป็นการอุทานนะครับนะ I never seem to have much money left. แปลว่านะครับนะ ดูเหมือนว่าฉันไม่มีเงินเหลือเลยนะครับนะในแต่ละอาทิตย์หรือเหลือไม่มากเลย At the end of the week นะครับในสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับนะเพราะเขาถามเงินในแต่ละอาทิตย์นะครับนะ I like going to the shopping center เพราะฉันชอบไปศูนย์การค้านะครับ ชอบไป shopping shopping center with my friends at the weekend ไปกับเพื่อนๆในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ And I always come back with something และก็เวลากลับมามีของติดไม้ติดมือมาตลอด แต่ว่าติดไม้ติดมือมาไม่หยิบมาเฉยๆนะครับนะ <laughs> ก็คือซื้อนะครับนะต้องเปลืองตังค์ซื้อมาทุกเที่ยวเลย ทุกเสาร์อาทิตย์เลย Whether it's a new dress นะหรือไม่ก็นะครับ ไม่มีบางสิ่งบางอย่างติดไม้ติดมือต้องมีบางสิ่งบางอย่างติดไม้ติดมือมานะครับ เช่นนะครับนะเสื้อผ้าชุดใหม่นะครับ new dress นะครับ a bag or magazine หรือไม่ก็ไปซื้อกระเป๋า หรือไม่ก็ซื้อนิตยสารวารสาร ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์ I also love buying new shoes. แล้วฉันชอบซื้อรองเท้าใหม่ๆด้วยนะครับ ลองเดาสิครับนักเรียนว่าเคที่มีรองเท้ากี่คู่นะครับนะเขาบอกว่า I must have about thirty pairs แปลว่าตอนนี้ฉันมีรองเท้าอยู่ สามสิบ คู่แล้วนะครับแหมเพราะฉะนั้นเห็นข้อแตกต่างเลยนะครับนะระหว่างแคทที่กับเดวิด But I'm trying to cut down on my spending แต่เขาก็บอกนะครับนะ ฉันก็ต้องพยายามที่จะตัดนะครับค่าใช้จ่ายของฉันออกนะครับนะ ตัดค่าใช้จ่ายของฉันออกในที่นี้คือมีเงินหารออกมาแล้วว่าจะต้องจ่ายอาทิตย์ละหนึ่งร้อยปอนด์อย่างนี้นะครับ สมมตินะครับนะ ก็คือไปซื้อของที่ยี่สิบปอนด์ก็ตัดออกต่อไปนี้จะซื้อแค่ห้าปอนด์สิบปอนด์อะไรก็ว่าไปนะครับ Because เพราะว่า I need a new computer เพราะว่าต้องการที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่นะครับนะ and I don't want to have to ask my parents for help ตรงนี้ก็ดีนะครับนะหล่อนบอกว่าหล่อนไม่ต้องการที่จะไปขอพ่อแม่นะครับ หรือถ้าแปลตามภาษาที่เขาเขียนมาก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอให้พ่อแม่ช่วยเหลือนะตามตัวหนังสือแปลว่าอย่างนั้น แต่ภาษาไทยเราแปลว่าก็เก็บเอาไว้เพื่อที่ไม่ต้องไปขอคุณพ่อคุณแม่นะครับ Especially when they keep telling me I should save money, some money for an emergency. แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นี่สอนไว้ตลอดนะครับนะสอนเสมอเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง especially นะครับ คุณพ่อคุณแม่ได้สอนฉันว่าให้ประหยัดเงินเอาไว้นะครับเผื่อเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน นี่นะครับ จบสำหรับแคทที่ ทีนี้มาดูคำแปลนะครับนะคุณครูก็จะขึ้นให้เหมือนที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนได้ดูว่าแปลว่าอะไรบ้าง โอเคนะครับไปต่อ ข้อ B นะครับก็บอกว่า what about you แล้วตัวนักเรียนเองล่ะ เป็นอย่างไรบ้างได้เงินมาอาทิตย์ละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ What are you saving up to buy to buy แล้วคุณเก็บเงินประหยัดเงินไว้ซื้อซื้ออะไรบ้าง ให้ tell the class ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับนะ หรือสั้นๆนะครับนะสั้นๆ จากหนังสือก็คือ I'm saving up to pay for a mobile phone, clothes, a computer and emergency et cetera สั้นๆก็คือฉันเก็บเงินไว้เพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อเสื้อผ้า ซื้อคอมพิวเตอร์ หรือไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเป็นต้นนะครับนะสั้นๆ เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้เขียนให้ก็เขียนมาให้นิดหนึ่งนะครับนะสั้นๆ ต่อไปนะครับข้อ สอง เอ ก็บอกว่า what does each person spend their money on ก็คือในเนื้อเรื่องนะครับ ให้นักเรียนเขียนสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละคนนั้นได้ใช้เงินเพื่อซื้ออะไรบ้างนะครับ ให้ listen, read and check นะครับ ให้ฟังให้อ่านแล้วก็ตรวจสอบ สรุปดังนี้นะครับนะ David doesn't spend much money David นั้นใช้เงินไม่มากเลยนะครับ He contributes ten pounds toward bills and food เขายังได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะครับ contribute ก็คือมีส่วนร่วมส่วนช่วยนะครับ toward bills and food ก็คือช่วยจ่ายค่าบิลต่างๆ บิลก็น้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็ค่าอาหาร แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับนะสิบปอนด์เพื่อช่วยค่าเหล่านี้นะครับสิบปอนด์ But he is saving most of his money to buy a car. และเขาก็ได้เก็บเงินของเขานะครับเป็นส่วนมากนะครับจะเก็บเอาไว้เพราะมีความประสงค์จะซื้อรถภายในอนาคตนะครับนะรถยนต์ครับรถยนต์ Kathy spent her money on clothes นะครับส่วนแคทตี้นั้นได้ใช้เงินซื้อเสื้อผ้านะครับทุกเสาร์อาทิตย์เลย โดยเฉพาะรองเท้านะครับสามสิบคู่และตอนนี้ accessory นะครับเครื่องประดับ and shoes และก็รองเท้า She also wants to buy a new computer และหล่อนก็มาหลังๆนี่ประหยัดค่าใช้จ่ายลงนิดหนึ่งนะครับเพื่อเก็บเอาไว้ซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ เป็นว่าจบนะครับหน้าที่ หกสิบ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.